ไฮไลท์อาเซียนกลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับในครั้งนี้ค่ะมาพบเจอเจอกันกับเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะเกี่ยวกับสาระที่ดีค่ะในกลุ่มของประเทศอาเซียนนำมาให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันนะคะ สำหรับในคลิปนี้ค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมหกรรมกีฬาซีเกมนะคะหรือที่เรียกว่า Southeast Asian Games หรือว่าซีเกมนะคะครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่จัดขึ้นที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามซึ่งต้องบอกว่าถือเป็นการสิ้นสุดการรอคอยหลังจากที่ต้องเลื่อนแข่งขันมาจากปลายปีที่แล้วเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้าโดยซีเกมครั้งนี้นะคะครั้งที่ สามสิบเอ็ด เป็นครั้งที่สองต่อจากปี สองพันสาม ที่ประเทศเวียดนามได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬารายการนี้ซึ่งในปีนี้ก็ได้สัตว์ท้องถิ่นของเวียดนามอย่างซาวลาเป็นมาสคอตของการแข่งขันในครั้งนี้อีกด้วยนะคะ ซึ่งการจัดพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการก็มีขึ้นที่มีดินสเตเดียมนะคะณกรุงฮานอยค่ะสำหรับการแสดงในพิธีเปิดครั้งนี้เวียดนามก็ระดมนักแสดงกว่า หนึ่งพัน คนมาสร้างความประทับใจนะคะโดยการแสดงก็มีการสะท้อนวัฒนธรรมประเพณีของตนเองและก็สื่อถึงความเข้มแข็งของชาวอาเซียนผสมผสานด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะผ่านแสงสีเสียงที่จัดเต็มโดยยึดแนวคิดเพื่ออาเซียนที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นซึ่งถือว่าเป็นธีมหลักนะคะของการแข่งขันในครั้งนี้และนอกจากการแข่งขันกีฬาที่น่าสนใจแล้วนะคะต้องบอกว่าเพลงที่เป็นเพลงของซีเกมในครั้งนี้ก็เพราะไม่แพ้กันแหละค่ะเพราะว่าในฐานะของเจ้าภาพนะคะทางเวียดนามเองก็ได้เป็นการเปิดเพลงประจำการแข่งขันนะคะที่ชื่อว่าเพลง Let's Shine นะคะแต่งโดยหุยตวนค่ะสำหรับเนื้อหาของเพลงนะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มคนที่มีภารกิจและก็มีความมุ่งมั่นไปสู่จุดสูงสุดโดยทิ้งความยากลำบากไว้เบื้องหลังด้วยความพยายามอย่างหนักและก็การสนับสนุนจากเพื่อนพ้องเปล่งประกายในบรรยากาศที่อบอุ่นและก็เป็นกันเองของเจ้าภาพเวียดนามด้วยนะคะโดยเพลงนี้นะคะได้มีศิลปินชื่อดังของเวียดนามหลายคนมาร่วมขับร้องไม่ว่าจะเป็นตุงดอนวันไมฮวงโห งอกฮาอิซักและก็เดนวาวนะคะซึ่งแรงบันดาลใจก็มาจากช่วงเวลาแห่งความทรงจำของซีเกมส์ครั้งที่ ยี่สิบสอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่เวียดนามได้เป็นเจ้าภาพค่ะ สำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมนะคะมีกำหนดจัดขึ้นที่กรุงฮานอยและเมืองใกล้เคียง สิบเอ็ด แห่งโดยเริ่มตั้งแต่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคมโดยมีชิงชัย สี่สิบ ชนิดกีฬา ห้าร้อยยี่สิบหก เหรียญทอง และคาดว่าจะรองและรองรับผู้เข้าร่วมกว่า หนึ่งหมื่น คนจาก สิบเอ็ด ประเทศในอาเซียนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งมหกรรมกีฬาครั้งสำคัญของประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มประเทศอาเซียนของเราค่ะ และนี่คือไฮไลท์อาเซียนประจำคลิปนี้ค่ะ